โลกโลกียะ เขามีความโลภเป็นเจ้าเรือน มีความเป็นตัวกูของกูเป็นเจ้าเรือน เศรษฐกิจดีมีลักษณะสี่คือ หนึ่ง ไม่เป็นหนี้ สอง มีสมรรถนะ ความรู้ ความสามารถ ทำอยู่ทำกิน พึ่งพาตนเองรอด สาม เลี้ยงชีพรอด เหลือเฟือมีเกิน สี่ แจกจ่ายผู้อื่น เผื่อแผ่เกื้อกูล มีประโยชน์เอื้อเฟื้อผู้อื่นได้อย่างแท้จริง พ่อครู สมณะโพธิรักษ์ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม